เวลานี้6 โมงแล้วนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังตอนเย็นๆครับผม พาเพื่อนๆมาชม เรือสำราญเข้าเมื่อเช้านะครับ โนวิเจตนะครับ Cruise Line นะ เมื่อเช้าเข้ามาสองลำนะครับ ตอน6 โมงเช้า นี้หนึ่งลำนะครับ แล้วก็ ท้ายอีกหนึ่งลำ นะครับ เข้าพร้อมกันเลยครับสองลำ ตอนนี้ไฟบนเรือสำราญก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่เห็นชัดสักเท่าไหร่เดี๋ยว สักพักพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าก็ น่าจะเห็นบรรยากาศตอน กลางคืนที่มันชัดๆกว่านี้นะครับ ภายบนเรือนะครับ เรือลำนี้ก็เที่ยวแรกของปีนะครับ หัวจรดท้าย สวยงามเลยนะครับ ข้างๆใกล้ๆกันนี้ก็มีเรือ ชายฝั่งนะครับ เข้ามารับ ตู้ หนักนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ลำนี้เป็นพัทละมารินนะครับ มารับตู้ ที่มากับเรือใหญ่นะครับ เรือ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่มาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็เรือเล็กก็มารับ เพื่อที่จะไป ส่งยังท่าเรือคลองเตย ทิ้งนะฮะ